สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้งานก็ เอ่อ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วก็ลุงก็รื้อ อะไรรื้อเต็นท์รื้ออะไรไปส่งวัดหมดแล้วนะคะ แต่ว่าช่าง ประดับดอกไม้ของเราก็ยังไม่มาเก็บของนะคะ เพราะว่า ไอเขายังไม่ว่างเนาะเขาต้องไปงานอีกงานหนึ่งแต่คงไม่ได้ใช้ดอกไม้สีนี้ค่ะ เขาก็เลยยังไม่มา ไอ เก็บข้าวของของเขานะคะทุกคน ก็ก็กองไว้อยู่อย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ ยังไม่มาเก็บเนาะเราก็จะได้มีพื้นที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็นี่ก็ทาง ครัวนะคะ ก็เอาเก้าอี้หรือว่าเอาไอ้ ไอ้ถ้วยชามนะคะ นับถ้วยชามเอาไปส่งวัดนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่วันต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ในงานแต่งเนาะพี่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะคะ ตอนที่แขกเรือมามากมายเนาะและก็ญาติพี่น้องมา จากบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนและพี่ก็ไม่รู้จะฝาก กล้องไว้กับใครนะคะ ทุกคน เพราะว่าหลานหลานก็วุ่นวายมาก นะ พี่ก็เลยไอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้ดูเลยค่ะนะ ก็คงไม่ว่ากันเนาะเพราะว่ามันก็เป็นญาติญาติทางบุรีรัมย์แล้วก็ทางอุดรแล้วก็บึงกาฬนะคะ ที่มาก็มีแต่ญาติของเราเนาะ ก็ถ้าเข้าไปดูคลิปของออมเอ็ม Channel ก็อาจจะเจอบ้างนะคะ เพราะว่าออมเอ็ม Channel ก็จะไอ้ไม่ค่อยจะไอ้เข้ามาอยู่กับผู้ใหญ่เนาะหรือว่าในพิธีเท่าไหร่นะคะ ให้ทุกคนเข้าไป ดูช่องของน้องด้วยนะคะออมแอม Channel ค่ะ ทุกคนก็จะได้เห็นว่าพี่ Wanapa หรือว่าครอบครัวเราก็อยู่ในช่องออมแอม Channel นะคะ แต่น้องก็ไม่มีเวลาที่จะ อัดคลิปเลยนะคะวันนี้ หรือว่าเอาโหลดคลิปลงนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าต้องช่วยนับถ้วยนับชามนะคะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในครัวสำรองของเราค่ะ และนี่ค่ะลุงก็เอาของไปส่งนะคะ วัดค่ะนี่ ก็เอารถของเอ้ยน้อง น้องสาวแกนะคะลุง นะเอารถน้องสาวแกไปส่งค่ะ ส่วนทางนี้ก็ฝ่าแม่บ้านก็จะนับถ้วยนับชามรอนะคะว่าขาดอะไรมั่งนะคะ ถ้วยชามของเราก็ จะไม่ให้ขาดเลยนะคะ จะต้องครบทุกอย่างหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าสูญหายนะ เราก็จะต้องเอา ของของเรานะแทนค่ะ เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูหม้อหน่อยนะคะ เอฟ ซี
ได้สองอัน
หมวดสองหมวดสองหมวดหนึ่งสามครบแล้วหมวดหนึ่งอ่ะ
หัวสาม
โอเค
สิยัง
เพราะว่าแม่ว่าหวดแม่มีอันอยู่สามอันอยู่
อันนั้นหมออีหยังหมอเขาบอก
หมอเฮาลูกหมอเฮา
โอ้ยออกไม่ใช่ดีกว่า
เอาออกมาใส่ตัวมันลูกเอาพอที่ แม่เอามาหุงข้าวนะ
เนาะเอาเขาไปเก็บไว้ขึ้นก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่อันนั้นก็ได้ลูกมันมันสิหนักเกินกะละมังมันหมดสภาพแล้วมันสิรู้
อันนี้กะละอันนี้กะละมังไข่อันเหลืองของวัดด้วยบอก
อันนี้ก็ของเฮาใส่อยู่หรอกลูก
ของ
ท่านได้ล่างอยู่
ของที่เราไปเช่ามาไงของบ้านบัว
คนท่านได้ล่างก็ซ้ำ
อ๋อ
ของบ้าน
คือ
อันนี้
บัว
อยากเอากะละมังให้เพื่อนหรือไหม
อันนี้ไม่ใช่ของวัดเหรอ
ไม่ใช่ของวัด อันนี้คือเราไปเช่าเช่าบ้าน
อ๋อ ค่ะ
เช่าในบ้านบัว
บัวมา
อ๋ออันนี้ไม่
เขาจะมีโครงการโครงการให้ให้ให้เช่ายืม
ให้ให้บริการน่ะ
อ๋อ
นะ
อ้อม
อ๋อ โอเคค่ะเอฟ
กะละมังเท่าไหร่
ซี พี่เข้าใจผิดค่ะ
กะละมัง
เอฟ ซี
ยายวีกะละมังแบบนี้มีของเพิ่นอยู่บ่
คือ อันนี้เป็นของที่เขามีไว้ให้
เขาเพิ่นแม่นความ
สามบอก
เช่าค่ะ
สาม
เบิ่งในใบดูยาย
ทุกคน
เบิ้ง
เช็คมันต้องเช็ค
ได้ขอยเบิ่งแล้วว่ามัน
อันนี้สองเรา
นี่
สองสามเป็นหาบอ
มันเป็นสามเหรอ
ว่าสิเข้าหน่อย
คนหมายกันเป็นหามันสิร่วมแดง
เออ เป็นหาอาจีนตัวด้านล่างพ่อ
อืม
นี่ห้าเป็นห้า
โอเค
อันนี้เราเรื่องเลย
โอเค
ใส่แม่น้ำ
ค่ะเอฟ ซี ก็
มันสิเข้าบ้านได้อ้อม
รวมกัน
นั่นน่ะเห็นว่าเข้าบ้านอีหลี
แล้วดูเมียหลุดเลย เราเป็นน้ำทั้งนั้นนะ
กะละมังแตกแล้ว
มีน้ำเขาบ้าน เอายี่นี้
ครับ เอาเอาเอาไม้กวาดข้าวเช่นหันหันหันไม้กวาดข้าวยึดตังหันไม้กวาดออก
โอเค ขึ้นใส่เนาะ
คุณน่ะคุณน่ะแม่ ตีนอ้อมคุณน่ะ
เอาเอาเอาไปแล้ว
โอเค แก้วสามล้านโต
แล้วแก้วนะ แม่เอาของแม่ใส่ทั้งสี่ใบ
แก้วล่าง แก้วแตกวะ
แก้วแตกไหม
เกี่ยวเนาะ
แก้วน่ะแตกที่แล้วล่ะงานไหนมันมีแก้วแตกอามิน
ค่ะก็ได้ข่าวว่าแก้วแตกสามใบนะคะ
ก็ได้ละครบแล้วบัดนี้
เอฟ ซี เราก็เอาของเราใส่เข้าไปแทนนะคะ ต้องเอามาให้ครบ อย่างนะคะ เอฟ ซี
กันแล้วอมว่าไม่เข็ม
เอาไปไว้ในหมู่
ก็จะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะโอ้โห จะร้อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็นี่พี่ก็หวังว่า <laughs> ร้อนแล้วก็เอ่องานเสร็จแล้วก็รอให้ช่างเขามาเก็บของก่อนนะคะ แล้วก็ฝนจะตกก็ตกมาเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากเนาะทุกคน แต่ว่าไม่ตกก็ดีนะคะ เพราะว่าพี่จะได้ไอ้พาลูกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเนาะ พี่ก็อยากจะพาลูกไปเที่ยวเด้เนาะ แต่ว่าจะทำยังไงได้เนาะในฝนตกแฉะเราก็ไปไหนไม่ได้นะคะ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะ พากันไปเที่ยวบ้างนะคะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวพี่จะช่วยเก็บตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องช่วยทางนั้นก็จัดการทางโน้นเราก็จัดการทางนี้ค่ะ นี่ขวด เพราะว่าขวดอันนี้พี่สาวพี่จะเอาเก็บไว้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยจะเอาเก็บไว้แกจะอัดไอ อัดหน่อไม้ส้มค่ะทุกคนให้กับญาติเนาะญาติก็เอาหน่อไม้ส้มกัน เตะไปเต็มเลยค่ะ แล้วก็เอาไอ้อะไรในเห็ดผึ้งนะเห็ดขมค่ะทุกคน เห็ดขมเห็ดยูคาเนาะเพราะว่าทางบ้านเขากินแล้วเขาก็บอกว่าอร่อยค่ะ แล้วเขาก็เลย เอจะเอาไป กินนะคะ แล้วก็ไปชิมดูว่ามันอร่อย ได้จะได้ทำตามค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ จากภาพของเจ้าเสือ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี บาย